สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ 17-23 เดือนพฤศจิกายน 2568 มาเช็คดวงกันค่ะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 3 แล้ว ดวงจะเป็นอย่างไร เทวดาเป่าแตรหลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง ผ้าปิดตาอึดอัดอีกแล้วเหรอ 6 ถ้วยการได้รับข้อเสนอและโอกาส จริงๆอาจารย์มองเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งที่ไม่ดีคือตัวคนวันพฤหัสเองต่างหากที่ปิดกั้นโอกาส เห็นไหม ผ้าปิดตาผ้ามัดมือพันธนาการ แสดงว่าตัวเราไม่มั่นใจในตัวเอง เกิดความกลัว เกิดความวิตกกังวล มีคนหยิบยื่นข้อเสนอและโอกาสมาให้ คนถือช่อดอกไม้มาให้ บางทีมันหมายถึงโอกาสในเรื่องของการงาน การเติบโตก้าวหน้า ตำแหน่งหน้าที่งานใหม่สิ่งใหม่ แต่เรากลัว ไม่เอา ไม่กล้า คนวันพฤหัสฟังแม่นะลูก เธออย่าดูถูกความสามารถตัวเอง เธอจะมากักขังตัวเองไว้กับสิ่งที่เป็นอยู่ อยู่แค่นี้หรอ ชาติไหนจะเจริญเติบโตก้าวหน้า คนเขาเห็นศักยภาพเขาหยิบยื่นโอกาสมาให้ ทำไมไม่ตัดสินใจ ข้อแม้เยอะเงื่อนไขเยอะชีวิตก็ไม่เจริญรุ่งเรืองไปไหน เพราะเธอก็จะไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเลย เปิดผ้าปิดตาออกซะ เธอเก่ง เธอมีความสามารถ แต่เธอใช้ความสามารถของเธอได้ไม่เต็มที่ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสถานการณ์ตอนนี้ที่เป็นอยู่ตัวเธอเองก็ไม่มีความสุขกับงาน บางคนโดนจับจ้องถูกจับผิดถูกเพ่งเล็งจะทำอันนั้นก็ไม่ได้ จะทำอันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้โชว์ฝีมือจะอยู่ไปทำไม เทวดาเป่าแตร ใครตกงานว่างงานมีโอกาสได้งานใหม่ ใครรอคอยผล ย้ำว่าเป็นผลนะ การประกาศผลการสอบ การประกาศผลการสัมภาษณ์ การเรียกบรรจุ การประกาศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งติดยศประดับยศ เลื่อนขั้นขอตำแหน่งทางวิชาการสำเร็จ ไพ่ใบนี้คือสิ้นสุดการรอคอย ปลดล็อกตัวเองเหมือนได้ไปผุดไปเกิดอ่ะ อันนี้ก็คือกักขังฉันเถิดกักขังไป เงื่อนไขเยอะเหลือเกินชีวิตอ่ะ บางคนได้โอกาสเก่าๆที่ทำงานเก่าสิ่งเก่าที่เคยหวังไว้ ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้แต่สัปดาห์นี้เขาทักมาเขาโทรหาพร้อมไหม เพราะฉะนั้นโอกาสเปิดแล้วดวงเปิดแล้ว แต่ปิดหูปิดตาตัวเองสร้างข้อแม้สร้างข้อจำกัด สร้างข้อผูกมัดให้กับตัวเอง ตัวดิฉันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะจ๊ะ แม่พูดขนาดนี้แล้วหนูยังไม่คิดได้อีกเหรอลูก ความรักก็เหมือนกัน ความรักเนี่ย บางทีเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมนะ ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาด บางคู่อยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุข บางคนนะ แฟนแม่งแทบจะฝังไมโครชิปอะติด GPS เลย มึงอยู่ไหนทำอะไรยังไงรายงานตลอดเวลา แต่บางคนน่ะมันกลายเป็นว่าแฟนปล่อยปละละเลยเห็นไหมมันสุดโต่งนะคนมีคู่บางคนก็คือตึงเกินไปอยู่ด้วยแล้วอึดอัดทำอะไรไม่ได้เลยกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้เลยแต่กับบางคนน่ะ แฟนไม่สนใจเลยอยู่คนเดียวเหมือนแบบกูเป็นธาตุอากาศอะไม่ได้อยู่ในสายตา ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยความรักช่วงนี้มันไม่มีความสุขหรอเคลียร์อกเคลียร์ใจกันไหมไพ่ใบนี้คือการเปิดอกคุยกันอะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้นอาจารย์ไม่เห็นไพ่เลิกนะเพราะว่ามันเป็นไพ่กลับมาคืนดีหันหน้าปรับความเข้าใจเพราะฉะนั้นทุกอกทุกใจอะไรเปิดอกคุยกันสัปดาห์นี้มีโอกาสได้เคลียร์ใจได้สะสางแล้วสถานการณ์หลายๆอย่างจะดีขึ้น <coughs> คนโสดเตรียมตัว อีพวกที่ชอบทักมาดูดวงกับแม่นะแม่คนรักเก่าจะกลับมาไหมคนที่เพิ่งเลิกไปกัน3เดือนคนที่เพิ่งเลิกไปเมื่อเดือนที่แล้วจะกลับมาไหมมันกลับมาจ้ะ <laughs> แก มันกลับมานะมันจะชอบมีคนทักมาหาฉันเนี่ยคนเก่าจะกลับมาไหมคนเก่าจะกลับมาไหมกลับมาค่ะ มีเกณฑ์คนรักเก่ากลับมาสำหรับคนที่มีคนเก่านะแต่สำหรับคนโสดบริสุทธิ์เนี่ยถ้าหนูพร้อมเปิดใจย้ำถ้าเปิดใจเธออาจจะได้เจอรักข้ามรุ่นรักต่างวัยแต่ถ้าเธอไม่เปิดใจเธอก็อยู่กับโลกมืดๆของเธอไปอยู่เหมือนคนตาบอดอ๋อฉันเหงาฉันเศร้าฉันเคว้งคว้างอะไรไม่รู้งงไปหมดนะคะการเงินมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี เธอโชคลาภเธอปิดกั้นน่ะดวงเธอปิดอ่ะ เธอเห็นปะเธอซื้อหวยแล้วเธอเฉียดตลอดเธอซื้อหวยแล้วเธอใกล้แต่เธอไม่ถูก ไพ่ผ้าปิดตาเนี่ยบางทีมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาหรือผีบังตา นึกดีๆไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ที่ไหนหรือเปล่าใครลืมแก้บนให้ไปแก้ซะใครติดค้างอะไรยังไงไว้ให้ไปแก้ซะ พิมพ์ Google คำขออโหสิกรรม คำขอถอนคำสาบานลองอ่านตามนั้นพูดตามนั้นดูเลขเด่นเลขมงคล6886ใครได้ไปงานศพช่วงนี้หรือไปพิธีอะไรที่เกี่ยวกับศพกับสุสานนะเลขที่เกี่ยวกับคนตายจะให้โชคให้ลาภเลขเด่นเลขมงคล6886หรือมีเงินเก่าๆเงินเก่าๆคนเก่าๆลูกหนี้เก่านะมีโอกาสนะหรือใครรอคอยเงินบางอย่างอันหนึ่งลูกหนี้เก่าเอาเงินกลับมาคืน2รอคอยเรื่องของเงินกู้รอคอยในเรื่องของการทำธุรกรรมมีโอกาสได้นะ <laughs> ดวงแกจะเป็นหนี้ <laughs> ดวงแกจะเป็นหนี้แต่อาจารย์ไม่ค่อยสนับสนุนตรงไหนรู้ปะ คือไม่อยากให้ไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร คือจริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้แนะนำให้แกไปกู้แต่ถ้าแกกู้แล้วแกเอามาหมุนเอามาใช้ให้มีสภาพคล่องอ่ะก็ว่ากันไปจริงๆก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้เป็นหนี้แต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง คืออย่าไปเซ็นค้ำประกันแทนใคร อย่าไปให้เครดิตใครสุดท้ายแกต้องมานั่งใช้หนี้แทนคนอื่นนะจ๊ะหนี้เนี่ยมันเป็นภาระนะจ๊ะแกต้องดูดีๆด้วยทำบุญกับคนตาบอดทำบุญกับคนยากไร้คนไข้อนาถาทำบุญกับผีไม่มีญาติเสริมดวงนะคะดวงแบบนี้ค่อนข้างแรงนะ8ดาบเป็นไพ่ปิดกั้นค่อนข้างแรงโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภและโอกาสดังนั้นสิ่งที่จะแก้8ดาบได้นอกจากที่อาจารย์ให้ไปทำพิธีถอนคำสาบานถอนคำพูดหรืออะไรนั้นแล้วอะอาจารย์แนะนำเป็น3พระอรหันต์พระศิวลีแรงจริงพระอุปคุตแรงมากพระสังกัจจายก็ดี3องค์เนี้ยพระพุทธเจ้ายกย่องนะใครเดือดร้อนติดขัดเรื่องเงินบูชา3พระอรหันต์มีกินมีใช้ตลอดแก้คุณไสยแก้มนต์ดำสิ่งไม่ดีต่างๆพระอุปคุตจะเด่นต่อก่อนใครจะทำงานพิธีอะไรต้องอัญเชิญพระอุปคุตนะจ๊ะเพื่อให้งานราบรื่นเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เหมือนกันพระศิวลีช่วยในเรื่องโชคลาภโดยตรง 100% ใครไปไหนทิศไหนมีศิวลีไปด้วยยังไงก็ไม่อดตายแล้วพระสังกัจจายเสริมเสน่ห์เสริมความอุดมสมบูรณ์ชุดนี้239ส่งฟรีไม่มีปลายทางแต่ถ้าใครอยากบูชาพร้อมกับพญานาคชุดนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่น399ส่งฟรีไม่มีปลายทางแคปหน้าจอส่งแชทมาหนูจะบูชาชุดนี้ค่ะทักแชทมาได้เลยส่วนเรื่องของสุขภาพระวังปวดหลังกับโรคเก่าๆอาการเก่าๆเดิมๆที่คิดว่าหายขาดแล้วอาจจะกลับมากำเริบได้ช่วงนี้จะมีความเครียดนิดนึงเพราะจะมีความรู้สึกของความอึดอัดหรืออะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจจะทำให้เกิดความเครียดความกังวลนะใครอย่าลืมแก้บนใครอย่าลืมแก้บนไปแก้ให้เรียบร้อยใครอยากดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกทักแชทมาได้เลยนะคะดูดวงไพ่ยิปซีเท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะสาธุ6886